ถูกต้องครับ อ่ะเดี๋ยวระหว่างรอโฟนเข้าห้องน้ำก็นี่นะครับใครที่ไม่เข้าใจสนุกกานะ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อ่ะมุมขวาเนี่ยครับ แล้วก็อ่านกันนิดนึงนะ นะครับ กราฟิกขึ้นไว้ให้หมดแล้วนะ ดูครับนี่ยิ้มนะเจ๊อ่อนนะ มี20นะครับถูกต้องนะครับ 2,000 คะแนน
ช่องมันพอดีเลย
อ่ะเอากราฟิกลงนะครับโฟนมาแล้วนะ เอาครับเกมที่4เริ่มครับ <laughs> นี่พิมพ์ตัวเลขกันมาเต็มเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับเท่าไหร่น่าจะ30ปลายๆนะ ลองเอาที่ผมขึ้นคำว่าคะแนนไปคูณ500นะก็จะเป็นใบมะขามออกมานะครับ น่าจะใช่ โอ้แล้วโฟนขาวไม่หลุด ต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกวุ่นวายแล้วครับสมาชิก อ่ะโอกาสของพี่กิ๊กครับ ดำจะได้กะ2กาทุกหลุมนะ เนี่ยมีหนามีบางเหมือนกันครับพี่กิ๊ก พี่กิ๊กกลับมามี5แต้ม2กาครับ หนาโฟน ปล่อยไปหนาเลยนะ ยังไงโอ้โหเบิ้ลลูกนี้ ชัดเจนจริงๆ ดำครับ หลุมมุมซ้าย มีโก่งนิดๆนะ ไม่ใช่ปัญหาครับขาวพิงแดงไว้
อร่อยเลยอ่ะ
ดูครับ นี่พี่กิ๊กรีบไปไหนหรือเปล่าเนี่ย เด้งนิดนึงสวยครับ ใจเย็นพี่กิ๊กผมกดแต้มไม่ทันแล้วนะ ดูครับ เบาได้เบา ล้นไปนิดนะ หนาแล้ว ได้ไป ได้พี่กิ๊กเป็น25แต้ม7กานะครับถูกต้องครับ เนี่ยนะครับ โฟน ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะ มียอมไหมครับคู่นี้ต้องบอกไม่ยอมกันหรอกครับครบยกแน่นอนนะ จบยังไงโฟน ก็ยังไม่ง่ายครับ อย่างนี้กลับมาเป็นโอกาสของโฟนลอยฟ้าไล่ขิงครับ ขุมกลางทางซ้าย พิมพ์อะไรก็ให้เกียรตินักกีฬานะครับโอ้ลูกนี้บางโฟน เสียหายเลยครับอย่างนี้ ขออนุญาตแจกตั๋วนะครับใครพิมพ์มาให้เกียรตินักกีฬานะ ไปอยู่ LA กับแอดชัดเลยนะ
12 แต้ม 3 12 แต้ม 3
โอ้นี่ต้องบอกว่า พี่กิฟนี่ เก็บจังหวะ2จากโฟนทำได้ดีด้วยนะครับ
1
กันไปก่อนครับลูกนี้ พี่กิ๊กเป็น19ครับแต้มขาดไปแล้วครับ จบลูกนี้หนาไปนิด ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ครับบางทีนะ เขาถ่ายให้ไลฟ์สดให้ชมนะคุณก็ยังไปว่านักกีฬานะ อย่างตอนนั้นที่พี่กิ๊กปะทะกับพัดนะเขาไม่ให้ไลฟ์ก็เพราะแบบนี้นะครับ ให้กำลังใจเขาด้วยกันดีกว่านะครับ <laughs> เบิ้ลแบบสาเชงลงมาเลยครับโฟน ลดเปอร์เซ็นต์กามา เหลือ8กานะครับชนะคะแนนอีก300 1,100นะครับก็จบเกมที่4นะครับ กิ๊กพิษณุโลกบวก 3,100 คะแนนนะ ตรงกับหน้างานครับ